ทั่วโลกกำลังแย่ง Rare Earth กัน เราในฐานะนักลงทุนจะร่วมไปกับกระแสนี้ได้ยังไง หาคำตอบได้ใน Top Pick สิ่งที่กำหนดทิศทางของเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาจไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่น้ำมัน แต่คือ rare earth elements หรือแร่หายากทั้ง สิบเจ็ด ชนิด ที่เป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้า พลังงานสะอาด และอาวุธยุทโธปกรณ์ในยุคใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โลกกลับมาสั่นสะเทือนอีกครั้งหลังจากที่สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนกลับมาประทุขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป้าหมายไม่ใช่ภาษีนำเข้า แต่เป็นแร่หายาก จีนได้มีการประกาศจำกัดการส่งออกแร่และแม่เหล็กหายาก ซึ่งส่งผลให้โรงงานในยุโรปและอเมริกาชะงักทันที Rare Earth ก็เลยกลายมาเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจที่สำคัญ เหมือนกับที่โอเปกเคยใช้น้ำมันในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามทรัพยากรยุคใหม่ คำถามคือว่าทำไม Rare Earth ถึงสำคัญ แร่หายากเนี่ยมีทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิด ซึ่งชื่อเขาอาจจะบอกว่ามันเป็นแร่หายากนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้หายากขนาดนั้น เขากระจายตัวอยู่ในหลาย ๆ ภูมิภาคทั่วโลก แต่ความท้าทายของมันคือ เมื่อเราเจอมาแล้ว ขั้นตอนของการสกัด กลั่น แปรรูปหรือทำให้มันบริสุทธิ์ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับตัวธุรกิจ และมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูง และจากทั้งหมดตรงนี้เนี่ยอยากจะดึงขึ้นมาสัก สอง ประเด็นที่เป็นการสนับสนุนว่าทำไม Rare Earth ถึงได้มีความสำคัญ ข้อแรกคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ต้องบอกว่าด้วยคุณสมบัติเฉพาะของตัวเขาเนี่ยที่มีลักษณะเป็นแม่เหล็ก มีเคมีไฟฟ้าหรือว่าการเรืองแสง ซึ่งหาไม่ได้ในแร่ธาตุชนิดอื่น เหล่านี้เนี่ยช่วยให้นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรเขาสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้มีขนาดเล็กลงได้ หรือว่ามีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น หรือว่ามีสมรรถนะที่ก้าวกระโดด ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของนวัตกรรมในหลาย ๆ อุตสาหกรรม ด้วยความที่เขาเอาไปใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรม นี่ก็เลยทำให้เกิดเป็นความสำคัญข้อที่ สอง ขึ้นมาว่าเกิดเป็น demand ที่มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ไฟฟ้า หรือว่าเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ซึ่งจะใช้แร่นีโอไดเมียม ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะในการเอาไปสร้างมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงสำหรับรถยนต์ อี วี แล้วกังหันลม ตัวที่ สอง ค่ะ อุตสาหกรรม Consumer Electronics ซึ่งแร่ที่สำคัญนะคะมีหลายตัวเลยยกตัวอย่างเช่น ยูโรเพียม เทอร์เบียม หรือว่าอิเทรียม ซึ่งเอามาใช้ในการผลิตหน้าจอ แอล อี ดี สำหรับทีวีจอแบน หรือว่าองค์ประกอบบางอย่างของโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของพวกเรานี่เองค่ะ สาม อุตสาหกรรมทางทหาร แร่แซมเรียมเนี่ยถูกเอามาใช้ในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำ เครื่องบินรบ หรือจรวดมิสไซล์ และตัวอย่างที่ สี่ อุตสาหกรรมทางการแพทย์อย่างแร่แกโดลิเนียม ที่มีบทบาทสำคัญสำหรับเทคโนโลยีเรดาร์หรือว่าการถ่ายภาพทางการแพทย์อย่างเครื่องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ จากการที่แร่หายากเขาเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นสำหรับเทคโนโลยีขั้นสูงในหลายอุตสาหกรรม ดังนั้นการคุมห่วงโซ่อุปทานของแร่หายากเหล่านี้ จึงไม่ใช่แค่การสร้างข้อได้เปรียบทางการค้า แต่มันยังหมายถึงการกุมอำนาจต่อรองทางยุทธศาสตร์ และภูมิรัฐศาสตร์ในเวทีการค้าโลกอีกด้วย จากทรัพยากรกลายมาเป็นเครื่องมือต่อรองเชิงยุทธศาสตร์ ต้องบอกว่าในกลุ่มนี้เนี่ยเราอยากจะแยกด้วยกันเป็น สาม ประเด็น อันที่หนึ่งคือจากการเอาแร่นี้ออกมาจากเหมือง แปรรูปมาเป็น product ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีขั้นตอนในการแปรรูปที่ค่อนข้างซับซ้อนและใช้ต้นทุนสูง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การสำรวจขุดแร่ออกมา การบดแยกความเข้มข้น สกัดหรือแปรรูปเพื่อให้สามารถนำไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายได้และจากจุดนี้เองผู้เล่นสำคัญคนหนึ่งในตลาดโลกนั่นก็คือจีนค่ะ ต้องบอกว่าจีนเนี่ยไม่ใช่แค่ได้เปรียบในเชิงการเป็นผู้นำปริมาณการผลิตสูงมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการผลิตทั้งโลก แต่เป็นเชิงโครงสร้างที่จีนเขาครอบคลุมทั้งห่วงโซ่ เช่นขั้นตอนการแปรรูปที่ปัจจุบันเนี่ยจีนครองส่วนแบ่งตลาดสูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญและซับซ้อนจนเรียกว่ากลายเป็นคอขวดในห่วงโซ่อุปทานโลก ที่ไม่เพียงแต่จะใช้เงินลงทุนมหาศาลนะคะ แต่มันจะต้องมีระบบการจัดการที่ดีพอเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย และขั้นตอนปลายน้ำค่ะ ที่เอามาผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวแร่แม่เหล็กถาวรนีโอไดเมียม ที่มีมูลค่าตลาดรวมเลยเนี่ยกว่า สองหมื่นพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และจากทั้งหมดตรงนี้นะคะ จะนำมาสู่ข้อที่สาม นั่นก็คือจีนเขาเอามาใช้เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ จากการควบคุมคอขวดโดยเฉพาะในขั้นตอนของการแปรรูป สร้างอำนาจต่อรองให้กับจีนเหนืออุตสาหกรรมปลายน้ำที่มีมูลค่ารวมกันล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนโยบายเกี่ยวกับการส่งออกแร่หายากของจีน จึงไม่ได้มีผลกระทบเฉพาะในเชิงการค้าเท่านั้น แต่มันยังสั่นคลอนไปถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของโลกด้วย คำถามคือว่าแล้วตลาด Rare Earth เนี่ยเขามีการเติบโตมากน้อยแค่ไหน สำหรับตลาด Rare Earth Element ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า นะคาดการไปจนถึงปี สองพันสามสิบห้า น่าจะมีการเติบโตเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Rare Earth Magnetic ตรงนี้คาดการณ์ว่าน่าจะโตอยู่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ ส่วน ไอ อี เอ เองก็มีการคาดการณ์ค่ะว่าความต้องการของ Rare Earth ไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ เนี่ยน่าจะสูงขึ้น ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตัวเลขเหล่านี้กำลังจะบอกว่า Rare Earth ไม่ใช่กระแส แต่คือ Mega Trend ที่จะมีการเติบโตในระยะยาว ซึ่งจะมีแรงขับจากสามอุตสาหกรรมหลักด้วยกันนั่นก็คือพลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้า หุ่นยนต์ และอากาศยานไร้คนขับ แม้จะดูเหมือนสินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity แต่ต้องบอกว่ามีลักษณะที่ต่างออกไป อันแรกนั่นก็คือมีจำนวนผู้ผลิตน้อย ซึ่งมันกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่ประเทศ อันที่สอง กลั่นยาก ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แล้วก็ใช้สารเคมีสกัดที่เข้มข้น อันที่สาม บทบาททางยุทธศาสตร์สูง ซึ่งกระทบกับห่วงโซ่ทางเทคโนโลยีโดยตรง ทำให้ราคาปัจจุบันของ Rare Earth ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่อุปสงค์ของตลาดโดยรวม แต่ยังขึ้นอยู่กับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ นโยบายของจีน รวมไปถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาคอื่นๆ เช่น เงินเฟ้อหรือว่าค่าเงิน ตัวอย่างเช่น เมื่อจีนได้มีการจำกัดการส่งออกในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา ผลคือราคาพุ่งทันที และโรงงานหลายแห่งในยุโรปต้องหยุดการผลิต ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าเราอยากจะร่วมลงทุนไปกับกระแสการมาของ Rare Earth เราสามารถลงทุนได้สัก สอง วิธีใหญ่ๆด้วยกัน อันแรกคือไปซื้อ อี ที เอฟ และอันที่สองก็คือซื้อผ่านกองทุนรวม ซึ่งวันนี้เนี่ยทาง K-Wealth เราหยิบกองทุนมาคุย สอง ตัวด้วยกัน ตัวแรกคือกองทุน Dow Rare ซึ่งจุดเด่นของกองนี้นะคะ เขาลงทุน อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า VanEck Rare Earth and Strategic Metal อี ที เอฟ ซึ่งเน้นลงทุนในบริษัททั่วโลกที่ลงทุนเกี่ยวกับ Rare Earth แล้วก็ Strategic Metal ครอบคลุมทั้งห่วงโซ่อุปทานเลย ตั้งแต่บริษัทสำรวจ ขุด ผลิต ไปจนถึงการรีไซเคิล ตัวที่สองค่ะ Tisco Rare Earth ตัวนี้เนี่ยลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใน VanEck ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนใน Global X Lithium Battery Tech อี ที เอฟ ได้ประโยชน์จาก สอง เมกะเทรนด์หลักอย่างเศรษฐกิจพลังงานสะอาด แล้วก็เศรษฐกิจดิจิทัลอย่างเต็มที่ แต่ต้องขอเน้นย้ำนะคะว่าการลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง เนื่องจากราคาผันผวนไปตามปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็วัฏจักรของอุตสาหกรรม Rare Earth คือทรัพยากรที่สำคัญสำหรับเทคโนโลยีในอนาคต นั้นใครที่เข้ามาควบคุมอำนาจต่อรองใน Rare Earth ได้ นั่นหมายความว่าเขากำลังควบคุมอำนาจต่อรองในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด อุตสาหกรรม เอ ไอ และอุตสาหกรรมระบบป้องกันประเทศ ในฐานะนักลงทุนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปอยู่ที่หน้าเหมือง แต่เราสามารถที่จะร่วมลงทุนไปกับ Infrastructure ของเทคโนโลยีใหม่ของโลกได้ค่ะ ครั้งนี้เราหยิบเอา Rare Earth มาฝาก แต่ว่าครั้งหน้าเราจะหยิบอะไรมาคุยกัน ติดตามได้ใน Top Pick